อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ต้องนี่เลย เพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น บริการซื้อขายรหัสเกมราคาถูก เริ่มต้น ห้าสิบ บาท รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน ย้ำราคาร้อน รับเงินทันทีหลังจากตกลงซื้อขาย เพจดีบริการดีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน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  ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อยากเติมเกมต้องนี่เลย Golden เติมเกม เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมเกมราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม rov ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง ถูกกว่าเติมเองแน่นอน และยังมีบริการเกมอื่นอีกมากมาย อยากเติมเกมไหนทักมาเลยครับผม เพียงแค่แอดไลน์ แอดไลน์ Golden เติมเกม ต้องมีแอดด้วยนะจ๊ะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม rov ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม และวันนี้ครับเราก็มีคอมโบครับผมสี่ Guardian สี่ Beast มายอนเพต้าหน่อยครับ โหดอยู่ครับ Guardian นี่คอมโบอะไรครับ <laughs> คอมโบโยนหรือเปล่าครับ แต่ก็ อย่าเพิ่งตัดสินถ้ายังไม่ได้ลองเล่น ก็จัดไปครับคุณผู้ชม และตอนนี้เราก็ได้ไอเทมสองชิ้นแรกนะครับผม <laughs> สบายสบายไป สู้ๆครับ ตอนนี้ก็ ไป นะจุดจุดนี้เราได้ทางด้านของไอเทมก็ใช้ได้นะถือว่าดีนะครับผม สองชิ้นนี้สำหรับอ่าเคียวโอเคครับสวยสำหรับคอมโบ อันนี้ผมก็ ดูปุ๊บก็มาเล่นปั๊บเลยไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะเออถ้าเจอฟอร์เล่นหรือว่าเจออะไรนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ก็ต้องลองดูนะครับผม ตัวก็มาละ นี่ไป <coughs> element ไปครับเลือดเยอะหน่อย ก็ทางด้านของคอมโบ สี่ Guardian สี่ Beast แล้วครับแล้วก็เป็นทางด้านของยอนเพต้าแล้วก็ม้านะครับผมอ่าตัวละครตัวละครของ Beast ก่อนสี่ Guardian ก่อนละกันสี่ Guardian ก่อนละกันสี่ Guardian เนี่ยก็จะมีทางด้านของ กิลเดอร์ครับผมกิลเดอร์ตัวละหนึ่งบาทนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของเอ่อ อะไรแกร็กแกร็กตัวสองบาทช้างตัวละสามบาทครับแล้วก็บาดัมตัวละสี่บาทครับสี่ตัวนี้ก็คือ เด้งเลือดนะครับผมเด้งเลือดนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเด้งเลือด ใช่วะใช่แหละเมื่อโดนโจมตีนะครับผม สี่ร้อยนะครับผม สี่ร้อยหน่วยถามว่าเยอะไหมก็ไม่ทันขึ้นถ้าเกิดโดนพวก true damage นะครับผม นะ เด้งไม่ทันแน่นอน แต่ก็ถ้าเกิดว่ายืนต่อยกันเฉยๆเนี่ยโอเคเราสู้ได้นะครับผม สี่ Beast สี่ Beast ก็ ที่จะใช้นะครับในตานี้นะครับผมก่อนอื่นเลยก็เป็น อ่าเฟนิกนะครับผม เฟนิกแล้วก็มีบาดัมนะครับผม สองและและก็ตัวที่สามนี่เป็นปลาไหลนะครับผม ตัวที่สี่เนี่ยก็ น้องหมึกนะครับผมต้องใช้แน่นอนครับสี่ตัวนี้นะครับผมในการทำ combo นะแล้วก็มียอนนะครับยอนนี่จะมาคู่กับตัวของเอ่อ อะไรนะ กิลเดอร์นะครับผมก็จะได้ก็ได้เป็นสองเซนด้วยเพต้ามาคู่กับทางด้านของ ไอ้แกร็กนะครับผมได้เป็นสองฟอร์เรนแล้วก็ ม้าเนี่ย ก็ได้ขวานคู่กับตัวของ คิวกอดนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ จัดไปต้องลอง อันนี้ก็ combo น่าเล่นอยู่นะครับต้องลองนะครับผม ผมคิดว่าถ้าของเราพอมีพอมีประมาณหนึ่งคิดว่าน่าจะชนะได้นะครับผมคิดว่าน่าจะติดหนึ่งในสี่ได้ แต่ก็อย่าเล่นเลยครับสำหรับการเดียนนะ <laughs> เออนะครับผม แต่ก็อย่าดูถูกนะครับอย่าดูถูกนะ
To another dimension opens now.
อืม นะ เดี๋ยวเราก็ ไม่ อันนี้ไปก่อนนะเราใช้ทางด้านของ ไฮยาเตะเป็นตัวแบกไปก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยหาฟลอเรนติโนมาช่วย <coughs> ข้อดีของเราก็คือเรามีช้างนะครับผมในการล้างสถานะได้แล้วก็ทำให้ทีมเราอึดได้นะครับผม ก็หวังว่าจะมีของใส่ให้ช้าง ก็ผมคิดว่า พลังงานเล็กมาเชียว การยืนของคอมโบนี้ก็ไม่น่ายากนะครับเพราะเรามีตัว damage ถึงสองตัวสามตัวอะ ตัว damage ถึงสองตัวนะครับผม มียอนกับเพต้านะครับผมแล้วก็ตัวอื่นนี่ก็จะเป็นตัวแบบ มา buff นะ
Shall I compare thee to a
ฝั่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าให้ทางด้านของ เพต้าเนี่ย มาแบกได้เออไม่ใช่ดิ ม้ามายืนค้ำแล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นหมึกหรือไม่ก็ตัวของกิลเดอร์มาค้ำนะผมแล้วก็ตรงกลางผมคิดว่าน่าจะให้บาดัมไปยืนล่อ skill นะครับให้ตายก่อนนะครับผม ก็ วาดไว้ว่าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ นะบ้านนี้ก็โอ้โหดู item เขาดีเกิน item เขาคือเกินไปจริงครับบ้านเนี้ยโอ้โหดู ดูฟอร์เรนเล่าแทงไปสวยอ้าวจบแล้ว อือหือเขามีสมุดเขียวอะ รูด อ้าวชนะเฉย ปึ๊บอืม เคียวไป <coughs> ตอนนี้ยอนเราก็มีของแล้วนะครับมีทั้งเคียวแล้วก็มีทางด้านของไอ้ดาบคลิอันนี้ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้โจมตีเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ จะใช้เป็นทางด้านของไอ้เฟนิกซ์นะครับผมคู่เป็นสอง carry นะ เอเซนก้านะ แต่ว่าไม่ได้ใช้
Look upon my might and despair.
ไป เจอนอร์แมน โอ้โหดู item ดิแต่ละบ้านนะครับผม อืมบอกได้เลยว่าแต่ละบ้านนั้นทำไมมันดีขนาดนี้ โอเค ชนะอยู่ เซนก้าก็น่ามาเล่นนะ อืมเนี่ยเป็นอีกมาแล้วครับ
Crazy, like a fox.
เพต้ามาแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าตัวออก ใช้ได้อยู่นะ
Catch me if you can.
<coughs> ต้องหาบีทมาลงอีกสักตัวนะ ยัดสี่บีทไปก่อน ตอนนี้ก็ส่ง เอ่อน้องปลาไหลไปตายก่อนครับผม คอมโบเราในวันนี้ก็น่าจะยืนง่ายอยู่นะครับผมไม่ยากนะครับ ครับเจอทางด้านของบีทแล้วก็เซนนะ ดู item ดิ สมุดเขียวสองเล่ม เกินเกินไปเกินไปจริงๆ อ๋อมาแล้วครับฟอเรนติโน่ครับมาแล้ว โอ้โหลูดสเคียวแตก ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเอื้อโอ้โหตาย ไอเทมก็สุดเกินนะบ้านเนี้ย ถ้ามีแต่เลื่อยชิ้นนี่ร้องเลยนะครับ โอ้ร้องว้าวเลยผมอะ ไอเทมบ้านเราก็ถือว่าดีอยู่นะครับไอเซนกาผมมาอีกแล้วไม่ได้ใช้ไง ไอเทมบ้านเราก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับเอ่อ มีเคียวนะครับผมมีทอยด้วย ฟอร์เรนซับฮะ มีคนเล่นฟอร์เรนซับเราก็ซวยสิครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะเด้งเลือดไม่ค่อยไป <laughs> แล้วก็จัดการเขายากด้วยนะครับผม คือถ้าบาด้ามเราเนี่ยหุบเนี่ยก็ถือว่า บอกได้เลยว่าเออ มีเสมอกันบ้างแหละนะครับ ยิ่งพลังงานน้อยๆงี้เพต้าผมเป่าช้าแน่นอน ได้แต่ตีธรรมดาแน่เลยครับ
How may I help you?
แล้วเราก็ลงเป็นสี่บีทได้แล้วนะครับผม อืมย้อนมาละ
The sun, the sun shall vanquish darkness.
มาเดี๋ยวเราลงเป็นทางด้านของสี่บีทไปนะครับผมแล้วก็สองเซนนะ เดี๋ยวซื้อเซฟิล่าสักหน่อย โอ้โหดูไอเทมดิ โอ้
Magic pervades everything.
เล่นคอมโบก็แปลกไอเทมมายังจะแบบนี้อีกนะ ผมละอิจฉาบ้านอื่นจริงๆเลยนะครับผมที่ได้มีสมุดเขียวได้มีของอะไรแบบนั้นอะ แต่บ้านเราก็ถือว่าพอได้อยู่ ปลอบใจตัวเองสักหน่อยนะครับผมบอกว่าพอได้อยู่นะ รันทดจัด แต่อย่างน้อยเราก็เล่นเป็นสี่บีทนะของเท่านี้ก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะครับผม อืมบีทเยอะอยู่พอดีเลยได้พิสูจน์ซะหน่อยละคอมโบเรา เขาบอกว่าโหดอยู่ ก็ต้องลองนะ Element L นะครับผม โอ้โหแล้วดูดูของดิดูของดิโอ้โหอิจฉา โอ้โห ตบขนาดนี้ ลบสิบสองครับไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด อืม เห็นไอเทมเรายิ้มฮะ นี่เลย ขี้ไปเลยบอกเลยว่าเทพยอนผมนี่ไม่ต้องมีตัดเลือดนะครับผม ด้วยไอเทมเซตนี้นะผมยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกรงเล็บนะโอ้โหแต่นี้แหละ ใช้ดาบดาบเล็กคีแล้วก็ดาบใหญ่เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับบอกเลย ตัดเลือดไม่ต้องครับลูดตายหมดนะครับผมโคตรแรงนะครับผมยอนเซตนี้นะ ยิงตายหมดอะบอกเลย ถ้ากรงเล็บนี่เหมาะสำหรับการเอาไว้หยุดนะครับผมแต่นี่ไม่ต้องหยุดครับ ยิงรูดตายโหงแน่บอกเลยนะครับ ดอกเดียวอยู่ มา ได้ทดสอบกันแล้วนะครับผม ตายก็ อืมมันถึงก็หุบ ไปครับตายไปหนึ่งครับผม บาดัมดูบาดัมครับเลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำนะครับผม เลือดไหลเป็นน้ำดูนี่ไปครับช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันทำมาหากินหน่อยไปนี่ สุดยอดดู damage ย้อนโอ้โหดู ขี้อะไรขนาดนี้โอ้โหดูขี้ทุกดอกครับ ดอกละพันสองพันนะดู แรงขนาดไหนฟอร์เรนสองดาวจัดไป อืม ซื้อให้หมดตัวจะจะออกดีขนาดนี้ก็ไม่ต้องขึ้นเลเวลกันนะครับผม โอ้โห ออกดีเกิน วันนี้เราก็รอทางด้านของบาดัมนะครับ ถ้ามีบาดัมแล้วก็จะลงแทน เปน่าไป มา เจอบีทนะครับแล้วก็มีย้อนโอ้โหย้อนเขานี่แบบ เล่นเป็นทางสายเวทนะครับผมก็จะ แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่เขาสองดาวนะน่าจะแรงกว่าเราอะ เขาสองดาวไง เฮ้ยเฮ้ยแต่เราก็ใช้ย่อยนะดู เฮ้ยดูดูเทพย้อนผมดิ เกิน ปัดโท สุดจัดประหลัดบอกนะครับผม <laughs> เทพยอนผมนะสมแล้วที่เป็นเทพนะผม ของก็แรงเฮ้ย ของก็แดงไม่แรงได้ไงใช่ไหมนี่ ตอนนี้ครับยัง ชนะมาอยู่นะ ด้วยเทพยอนของเรานะครับผมในการแบกแล้วก็ฟอเรนติโน่ครับ ไม่พูดไม่ได้ฟอเรนติโน่เจอฟอเรนซับอีกแล้วอู้ยเปตาเป่ามาทางนี้สวย ทางนี้สวยนานเขียวแตก โดนลบแน่นั่นไงโอ้โหเลือดไหล ตายตายหมด ตายอ้าวโหไปตายด้วย เออ โอเค ชนะมาตั้งนานก็มาแพ้รอบนี้แหละครับ ดีนะลบแค่แปด โดนเพต้าเป้านะครับผม ยอนเรามันบางมาหน่อยไง อืม ตอนนี้ก็เหลือตั้งหกสิบห้าก็ได้อยู่นะครับผม บ้านบนสุดเหลือเจ็ดสิบห้าครับล่างสุดเหลือสามสิบสามโอเค ยังมีโอกาสนะครับ อื ม อยากได้เทพยอนสองดาวมากๆนะครับ การเดียนก็เป็นคอมโบที่เอ่อ คนเขาไม่เล่นกันนะครับผม อันนี้ ใส่ใครดีว่า โอ้ ที่แหลกมาครับไวอ่ะ
Water.
ไป
Catch me if you can!
อืม อันนี้ก็ แบ่ง damage กันหน่อย มา เจอเอ่อ support ครับผมโอ้โหเจอ support ซะด้วย ไหวปะเนี่ยอือหือรูดไปโอ้โหจะดูย้อนผมจะตายเนี่ย อืมเฮต้าเป่า โดนสะท้อนตายแน่ย้อนผมนั่นไงเกือบตายแล้ว อือหือ ไหวปะเนี่ยโอ้ยหิวอีก อือหือตาย ไม่ได้เป่าครับ โดนเทลยิงจนตายเลย เราก็ต้องมีตัดเลือดสักชิ้นหนึ่งนะ โอ้โหมันไม่ใช่ตัดเลือด อืม เอาล็อกชิวดีกว่า เอาไว้ใส่ช้างก็ยังดีนะครับ
Press forty gold bars.
อันนี้ มา ไปครับ
Press forty gold bars.
โอ้โหมีม้าแล้วเหรอครับเนี่ยมีม้าแล้วเหรอเพต้าเป่า เป่าช้าเกินโอเคแต่เป่านะ เป่าช้าแต่เป่านะโอ้โหแล้วก็เบา เบาจัดเออแต่ม้าเขาตายวะ ตายได้ไงวะเนี่ยงง นี่ให้เพต้าไปว่ะลืมใส่ ตายได้ไงวะ อืม ตอนนี้ขาดแค่บาดัมขาดบาดัมตัวเดียวนะแล้วก็ม้าหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ขึ้นเลเวลเก้านะแค่นี้นะ เฮ้ยใช้ได้ ตอนนี้บอกเลยว่ายอนกับฟลอเรนติโนนะแบกมาถึงตรงนี้นะครับผม เหลือห้าสิบสี่ได้อยู่ ไอเทมคือแบบว่าถ้าเทียบกับบ้านอื่นนี่บ้านเรานี่ด้อยมากนะครับผมบ้านผมด้อยด้อยสุดๆ <laughs> ดูไอเทมนี้
Forty gold bars.
มา เออบ้านนี้ก็เอ้ยบ้านนี้ก็อุ้ยได้อยู่นะมีทอยสองชิ้นนะมีตัดเลือดด้วยนะโอ้ยโดนหุบไปแล้วครับผมทางด้านของเพต้าเรา ไปเทพยอนครับสู้ๆ เทพยอนสู้ๆ สู้ไม่ไหวแล้ว สู้ไม่ไหวแล้วเออ เออ ได้ตัวป่ะ ไม่ได้ด้วยครับลบไปสิบสามแต้มนะครับผมโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับมีบ้านหายไปแล้วครับหนึ่งบ้านนะเหลือเจ็ดบ้านละ ช้างสอง ดาว
The door to another dimension opens now!
บาดัมไม่ออกย้อนไม่มา ย้อนขาดยังไม่สองดาวเลย รอบที่สิบเก้าแล้วนะผม ย้อนนี่เล่นตัวเกิน เจอเอ่อ Foreign Element แล้วก็มี เอลด้วยอืมมาทืบ สวยแล้วเพตาเป่าย้อนผมตายแน่ นั่นไง ดูทรงแล้วลบหนักหนาแน่นอนอือ อือเยอะ นาน ลดเป็นข้อนะครับผม โดนเพตาเป่าอีก อืม เหลือยี่สิบ อ่ามามาแล้ว
Light is fleeting. Darkness is forever. Victory
มา
means truth.
ตอนนี้ให้ม้าไปให้หมด อย่างน้อยม้าก็ได้เดินแล้วครับผม
Press forty gold bars.
มามีตัวแบกเพิ่มแล้ว อยากได้ตัดเลือดนะครับให้เพต้านะสักชิ้นก็ยังดีนะผม มา ตอนนี้ขาดบาดัมแค่ตัวเดียวนะครับผม เอ้ย ลุ้นเนี่ย ตาแรกไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคอมโบนี้นะ ขอให้ได้ทีเดียวเถอะ <laughs> บัตรอัพดาวโอเคพอดีเลย
Water is the origin of all.
ดูตัวให้เต็มนะครับ อ่าบาด้ามาพอดีครับผม ครบคอมโบพอดีนะครับ นี่โอเค โอเคโอเคแล้วก็อัพม้าเป็นสองดาวครับสวย อืม มาจุดจุดนี้ดูสิ ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับผมบาย เฮ้ย ม้าเอ้ยหมึกสลับมาตรงนี้ครับผมม้ากระทืบดิ ม้าโดนยอนยิงอยู่ครับม้ากระทืบไปแล้วครับผมนะจุดจุดนี้เพต้าแล้วเป้าไปปรืดโอ้เบาเหลือเกินเบายังกับ <laughs> ไปครับแต่ม้าผมโอ้ยม้าผมล้มไปแล้วตายไปแล้วช้างล้างไปก่อนหนึ่งที เทพยอนผมเดินไปสมทบครับผมเพต้า เฮ้ย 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 ชนะได้เหมือนกันเลยครับเนี่ย โอ้โหแต่บ้าน support ครับ บ้าน support นะฮะเจอบ้านเราไปแล้วตบกิ้งเลยนะครับผม ตบบ้านเรากิ้งเลย เอ่อ item แบบ กล่องแดง หากรงเล็บครับ โอเค กรงเล็บอันนี้เราไม่ได้ใส่ให้ยอนนะผมอันนี้มัน สบายอยู่แล้วยอนเรา ก็เราจะใส่ให้ม้าแทนแล้วกัน ไม่มีพลังงานก็ตีเพียวๆเลยครับผมอันนี้ก็ ตีเร็วนะครับผม ด้วยสามชิ้นนี้ม้าเราก็สามารถยืนได้นานพอสมควรแล้วนะครับ มา เจออะไรวะเนี่ย Element L มีเซนโอ้โห โดน เทลยิงสตัน ยอนผมเคียวแตกไปเลยครับผมเพต้าเป่าไป ใจเย็นครับซีเนียลฮิวมาม้าเรากระทืบไปครับผมช้างล้างไปครับสวยงามพระรามแปดครับผม ม้าเขาว่ายังไงเอาม้าเขาตายเป็นเรียบร้อยครับผม ม้าผมติดขวานครับตีหน้าแหกเลยฮะ ดู damage ม้าผมซะก่อน เหลือจะเชื่อ โอ้โห ยอนบอกยอนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
Justice reigns supreme. Lights is fleeting.
ยอนแบบโดนสตันทีเดียวเคียวแตกเลย
The door to another dimension opens. Now!
หมึกก็ได้แค่สองดาวแหละ นี่ครับยืนแบบแบบนี้ก็โอเคนะผม ก็คือม้าเราจะ ค้ำไปในทางด้านของเอ่อเพต้านะครับผม แล้วก็ กิลเดอร์ก็อยู่ฝั่งยอนครับช่วยกันช่วยกันทำนะ ช่วยกันทำ damage อืมมา ส่วนไอ้บาดามนี่ปล่อยตายไปเลยครับผมเอา buff ไม่มีประโยชน์กับทีมเราเท่าไหร่ ป๊าบโอ้โหดูม้าสองตัว อะไรครับเนี่ย มาทางนี้ด้วยหมาทืบไปเพต้าเราไม่ได้เป่าครับโอ้โหโดนหมาก็ทืบไปแล้ว โอ้ยโดนทืบไปแล้วโอ้โหทืบ ทืบบ่อยเกิน อืม นี่ยอนผมกำลังยิงฟรีสปอร์ตครับผม เพต้าเป่าไปครับอ้าวม้าผมล้มไปแล้วสวยแล้ว อืม อืม โอ้ เกือบแตก อืม อืม เพต้าสองดาว โหแล้วดูดูคะแนนแต่ละบ้านนี่ครับผม คือต้องมีบ้านแตกแน่นอนครับสองบ้านนะ แน่ๆสองบ้านแน่ๆ โอ้โหแล้วแบบเทพยอนผมยังไม่สองดาวเลยอะ มา เจอบีทอะไรวะเนี่ย support เพต้าเป่าไปครับปืดสี่ตัวเต็มๆมาโอ้ยเทนเขาฟาดมาฟาดมาอีกแล้วช้างล้างเร็วโอเคครับล้างสวยครับผม ไปครับหมาทืบแล้วไปช้างล้างต่อเพต้าเป่าไปอีกหนึ่งรอบครับผม ปืดไปสวย หมาไปครับตีอะไรกกหูเลยย้อนเขานี่แบบบ้านเราไม่อยู่นะครับนี่ทืบไปสวยเกิดขึ้นมาเลย ตี โอ้สวย แตกหนึ่ง โอเคแตกสอง เหลือสามบ้านนะครับ
What is my target?
ตอนนี้ก็ รอบถัดไปนี่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายได้โอ้โหแล้วดูบ้านนี้ดิ เอ่อฟอเรนซับนะฮะ
What is my target? What is my target?
อืม ผมกลัวบ้านฟอเรนซับมากนะเพราะว่า แรงอะ ทำให้เราแบบ เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยหมดหมดประโยชน์เลยนะ หมดประโยชน์ของคอมโบการ์เดียนนะ แต่เจอบีทบีทก็บีทก็แรงอีกนะครับผม เทนสองดาวด้วยฟอเรนซับอูฟอเรนซับฟูด้วย ตัดเลือดปะเนี่ย อืม ย้อนไม่ออกโอเคครับตัดเลือดนะครับผม อ่า ผมเอา เสื้อไกอาให้ยอนดีกว่าอันนี้ให้ม้าเอ้ยอะไรให้ช้างไป การตายไป อันนี้ให้ยอน เผื่อเจอเพต้าเป่านะครับผมก็ยืนได้นานหน่อยแล้วก็อันนี้เอาเอาออกออก ให้เพต้าโอเค พลังงานน้อยซะจริงเลยครับผม มีชิ้นเดียวเหรอวะเนี่ยพลังงานผมอ่ะโอ้โหเกิน เกินไปไปครับโอ้โหแล้วเจอฟอร์เรนซับซะด้วย ไป เออเขาเป่ามาตรงกลางแล้วผมโอเคครับตัวไม่สำคัญตายไปแล้วผมไปสู้ๆครับ อืมย้อนตายโหงไปแล้วโอ้ยเทนสับอีกใจเย็นเพื่อน ใจเย็นหมาหมาสู้ชีวิต หมาสู้ชีวิตครับผมเพต้าเป่าไปสวยจัด แตกไปเลยครับผมโอ้ยสุดยอดเพต้าไอหมาสู้ชีวิตจัดครับผม อีกบ้านหนึ่งบีทนะครับโดนฟอร์เรนซับตบไปอย่างสวยงามนะครับคุณผู้ชมโอ้ เหลือจะเชื่อ พลังงานชิ้นเดียวจะบ้าตายยอนดาวเดียวโอ้โหตานี้มันอะไรวะเนี่ย จะโชว์ให้ดูถึงความรันทดของชีวิตใช่ไหมครับเนี่ย เออ เรียกได้ว่า คนสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ ให้ตายเถอะ สี่สี่บีสี่การเดียนนะครับผม อืมเฮ้ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยงงเลยเออ ถ้าเจอเทนไม่น่ารอดเหมือนกันเมื่อกี้นะโดนสับ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ ตึงเกิน